ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโคตรคอร์ดใน EP นี้ EP ที่ 56 แล้วนะครับ EP นี้เราได้โพสต์รูปภาพนี้ไปไปดูรูปภาพก่อน ถามว่ามันคือคอร์ดอะไรนะครับผมดูที่ Key Signature นะครับมี3 sharp เนาะมีติดอยู่3 sharp คือตัวฟาตัวโดแล้วก็ตัวซอนนะครับเจอฟาโดหรือว่าซอนเนี่ยจะติด sharp นะครับไปดูที่ beat แรกนะครับกุญแจฟาโน้ตตัวทีนะครับกุญแจซอนโน้ตตัวเล beat ที่ 2กุญแจฟาโน้ตตัวซอน sharp นะครับมีติด sharp อยู่ กุญแจซอนเป็นโน้ตตัวที beat ที่3นะครับกุญแจฟาเป็นฟา sharp นะครับกุญแจซอนเป็นโน้ตตัวซอนนั่นเอง นะครับ beat ที่ 4 สุดท้ายกุญแจฟาเป็นโน้ตตัวเลนะครับกุญแจซอนเป็นโน้ตตัวทีนะครับจะพบว่ามีโน้ตอะไรอยู่บ้างมีซอน sharp เลทีฟา sharp ถ้าเรียงออกมาเป็นคอร์ดดีๆเนาะก็จะกลายเป็น ซอน sharp ทีเลฟา sharp ได้เป็นคอร์ด G sharp half dim หรือว่า G sharp minor 7 flat 5 เรียกได้ 2 อย่างเนาะ ก็ เป็นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ A นั่นแหละนะครับคอร์ดที่ลำดับที่ 7 ในคีย์ A major นั่นเองนะครับผม ไม่ค่อยยากเนาะถ้าใครอ่านโน้ตเป็นแล้วก็สังเกต sharp อะไรให้ดีๆนะครับผมก็คราวหน้าจะเป็นโคตรคอร์ดแบบไหนติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ